สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ สวัสดี FC ทางบ้านในราชทุกท่านทุกคนนะครับผม นี่เราก็ลงไปหยอดน้ำกรดกันนะครับผม ไป ยังเลิกหยอดหรือยังครับพี่น้อง ไปกันนะครับผม อยู่กับซอนโจ้สายลุยนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านในราชท่านทุกคนนะครับผม FC ที่อยู่ด้วยกันตั้งนานด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูยางนะครับ เลิกหยอดหรือยังครับ เราก็จะได้หยอดน้ำกรดกันนะครับพี่น้อง สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม โอ้ย ยังไม่หยาดเลยพี่น้องเอ้ย จะได้กลับลงไปกินข้าวก่อนบ่ ยังไม่เลิกหยาดเลย FC จะได้ลงไปกลับกินข้าวก่อนนะครับผม ขอหยอดสักก่อนนะ FC นะ ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่เด้อพี่น้อง นี่น้ำยางพี่น้อง น้ำยาง มากรีดยางตอนเช้ากันนะครับผม กรีดยางตอนเช้ายังหยาดอยู่นะครับพี่น้อง ยังไม่เลิกหยาดเลยนะครับผม ยังไม่เลิกหยาดเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับ สวัสดี FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม ยางยังไม่เลิกหยาดเลย FC เอ้ย ตัวยา ตัวเซาก็เซาแล้วนะครับพี่น้อง ตัวหยาดปอกแป๊กปอกแป๊กก็ยังหยาดไปเรื่อยๆอยู่เด้อพี่น้อง รอเฝ้าหยอดน้ำกรดก่อนนะครับผม ก่อนลงกลับไปกินข้าวนะครับพี่น้องเนาะ บรรยากาศกันนะครับผม ที่อยู่ซอนโจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ขอมาจบคลิปเพียงนี้ครับผม จากซอนโจ้สายลุยนะครับ ขอบคุณครับ